<coughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับวันนี้ครับเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่าSuper Drink Bro นะครับกับเกมที่เราจะต้องรับบทเป็นกระป๋องนะครับกระป๋องโค้กกับเป๊ปซี่เว้ยนะครับซึ่งวันนี้เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะเป็นตัวไหนครับแต่ว่ามันมีอัปเดตเข้ามาเยอะมากเลยนะบูมรู้ป่ะ
อืม อ่ะ
เช่นบูมสามารถคลิกทางล่างขวาได้เห็นไหมว่าแต่ละตัวมี
อ่า
skill อะไรเว้ย
อ๋อกูจะเป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่นะ
ใช่แต่มันมีเสียงวิดพื้นที่เสียงมันจะแปลกๆเลยนะ
เออกูได้ยินแล้ว
เสียงมัน <laughs> เอาล่ะก็สำหรับในเกมนี้นะครับก็จะเป็นการต่อยกันของแต่ละกระป๋องนะฮะซึ่งมันมีข้าวอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้อยู่ในเกมกระป๋องต่อสู้แล้วนะครับซึ่งเกมนี้นะครับกด spacebar เพื่อ dash ด้วยบุมมากด E กด
อ๋อ
E เป็น โอ้ยเป็นท่าเว้ย
โอ้ทำไม่ตายเหรอ
เป็นท่าถ้าไม่ตายจะรู้สึกจะกด R เว้ย
อ๋อโอเค
มีกันด้วยนะประมาณนี้พร้อมยังอ่ะ
พร้อมละลุย
มาเลย ฮึบ
โอ้
สี่นะยื่นโคก เฮ้ยกูแบบตีดีกว่า
นี่เลยใช่
จึ๊บจึ๊บไปละ กัน โอ้โอ้ยโอ้โอ้มีคอมโบต่อโอ้มีคอมโบอากาศได้เหรอ นี่นะโยน <laughs> โยน ชึบชึบ เฮ้ย ฮึบโอ้ย มันเร็วแล้วกัน ฮึบ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
หลอกล่อให้หลงไหล
อ๋อก็คือระเบิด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 
หลอกล่อ นี่ถิ่นกู ฮึบโอ้หลบคุกกี้
เฮ้ย
เล่นโซนเล่นโซนเล่นโซนโอ้
อืม
นี่นี่
เฮ้ย เอาตายแล้วเหรอเอายัง
ยัง อาตาย
อ๋อเวลาตายมันจะสโลว์งี้โอเค
อา rematch ไอ้โค้กแพ้ไปแล้ว
โอเคได้ได้
จะเปลี่ยนตัวเปล่า
เปลี่ยนกูเล็ง
เปลี่ยนเหรอ
ไว้ตัวนึงละ
ได้เลย สรุปโค้กอร่อยเอ้ยเป๊ปซี่อร่อยกว่าโค้ก
กูชอบกินเป๊ปซี่มากกว่าโค้กละ
จริง สังเกตเหมือนกันนะคนไทยกินเป๊ปซี่มากกว่าโค้กนะ
ข้าวหน้าแกงกะหรี่มาแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ข้าวหน้าแกงกะเหรี่ยเดือดพล่านแล้วมีช้อนด้วย โยน โยนโยนฮึบไม่ทันตั้งตัว
hitbox นะ
โอ้ย โอ้
ทำไมมันช้าจังวะ What
นั่นดิ บูมมีท่าอะไรอ่ะ อุ้ย
โอ้
อู้
โอ้
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไงวะ
เฮ้ย
ทำไงวะมันทำอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
อืม
โอ้มันเป็นเฟรมอมตะได้เหรอเวลามึงจะตีเนี่ย
อืม
ฮึบ ฮึบ จูกต้นไม้
เฮ้ยนี่แกมันเข้ามาโดนด้วย
<laughs> กันโอ้ย
โอ้มันตบช้ามากเลยว่ะตัวกู
บูตบ บูอาจจะต้องรอเก็บเกรดเราใช้อันตินะกด R ใช้อันติ อุ้ยชิ้นนี้ท่าที่กูเกลียดจังวะ
จ้ะ
ตายไปซะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะตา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 ย โอ๊ย ไอ้เหี้ยน้ำทะลักเลย
ไอ้ของฝึกแกกะลีไปนะ
เปลี่ยนตัวเลยตีเลย
พร้อมยังจ้าพร้อมยังจ้า
พร้อมละเฮ้ยตานี้พี่เป็นขวดน้ำอะไรก็ไม่รู้
ใช่ คนน้ำมีกล้ามอ่ะ
ท่ามีอะไรอะท่ามีอะไรอะ นี่คืออะไรวะ โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหเลยโอ้ครึ่งหลอดเลยเหรอ
โอ้โอ้ super armor super armor super armor
ครึ่งหลอดเลยอะ ไอ้เชี่ยดิ
โอ้
โอ้ยโอ้
โห super armor เว้ย
ย เล่นเหลี่ยม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วกูสัตว์ rematch
เข้าแกกะหรี่มาแล้ว
อะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ปืนอะกูมีปืนอะ
ฮะ
มันเอา
อุ้ยแล้วยิงทะลุต้นไม้ด้วยเหรอ อุ้ยโอ้โห โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ เทเป็นว่าอะไรก็ไม่รู้แต่เทเป็นว่า
ตีเลยใช่ ฮุบฮุบฮุบสาย carry สาย
โอ้ ย
carry สาย carry อ้าว
โห อ๋อมันมีคลิกซ้ายค้างด้วยว่ะมีป่ะ
ไม่มีว่ะกูไม่มี
ของพี่มี
เฮ้ย
โอ้โหกังฟูจี้กังฟู
โอ้โหมวยไทยมวยไทย
เอ้ย โอ้โห โอ้ย บ้าเลยมันใช้ปืนใหญ่วะ แล้วบูไม่ยิงอ่ะ โอ้โห โอ้ย
อืมโอ้ย
บ้าเลย โอ้ย
โอ้ ยโอ้ยทำไมตายทำไมตาย
อันตีเหรอ ไอ้ ไปสู้ไม่ได้เลย ชานมเอ้ย บ้า สู้ไม่ได้
เบียด
ฮึบ มากูเอาจริงละ
โอเค
โอ้ เฮ้ยแต่มันไม่ลดเลยว่ะ
มันเอาไว้ stun เนี่ยยิง stun เปิด combo ไง หมดแล้วใช่ไหมรู้
เอ้ ย ตีตีตีไอ้ชิงลงมือตีเอาไปแดก
ฮึบฮึบ
เอ้ย
ฮึบ
เอ้ยเอ้ย
ทำไมมันยิงแล้วคอมโบมันถึงขัดตัวเองวะ
โยน โอ้ ตีตีเสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมยิงแล้วถึงสนคอมโบต่อไม่ได้วะ
เออเสร็จละ เดี๋ยวเราคืนผม โอ้ยโอ้ หมดแล้วสิ โอ้ย เอาอย่างนี้ก็วนลูปอย่างนี้ดิ เออ ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย เฮ้ย โยนไปเลยชึบ โอ้โหโอ้ยโอ้ยมันมีจังหวะกันเลย ก็ไม่ได้โอ้ย เฮ้ย
เครียดเครียด
เครียดจะวัด กลับมาตบมึงเลยนะเนี่ย ช้อนกูใหญ่เอ๊ะอะไรอ่ะ เอ้ย มันสาดไอ้นั่นยังไงวะ
ตัวอีกดอีกรอบนึงกดอีกรอบมันจะสาดได้
โอ้ โอ้ เออตีแกกะลี
โอ้เกทะลุกาด
โอ้ย นี่ไอโดนบ้าง เออโกงกูโกงมากกูโกงมาก ดึกดึก ดึกดึก เออโอ้โหโอ้โห โอ้โหโคตรโกงเลยกูเข้าใจแล้ว
ตัวมันเก่ง
กูเข้าใจแล้วว่ามันโกงมากเล่นอีก
เยอะนะดิ
เล่นอีก ดึก โอ้ย โอ้ เริ่มเข้าถึง โอ้โห
ตีละใกล้
โกงที่หว่าเลย โอ้โห โอ้ยโถ่เอ้ยนึกว่าจะพูดขึ้นมา
เด็กกู
โอ้ย ปาจริงนี่นะดึกดึก เฮียมันก็มีปลาเหรียญโคกเลยด้วยวะ
โกงแค่ไหนกันเดียวอะ พอดีหิวข้าว
มาเลย เฮ้ยกูหลบได้ เป็นไงรู้สึกลำบากหรือยัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้สึกเหนื่อยยังเวลาเจอโคกอ่ะ โอ้ย ก็อักเลือดเหลือเกินกูรู้มันจะต้องหันมาตีกูฮึบ ดึกดึกพ่อมึงดี
อะไรนะรู้สึกยังไงบ้างนะ ต้องรู้สึกยังไง
รีแมท รีแมท แค้นเคือง
โอเค
แค้นเคืองมากมึงมีตัวไหนที่คิดว่าเก่งกว่านี้ป่ะผม โยก หมด โอ้ โอ้ย โอ้ย ตีเขาโบหากินกูมาแล้วเชี่ยกับข้าวไอ้สัตว์จะเป็นแค่กับข้าวก็โง่ อึ๊บ โอ๊ย นี่ โอ๊ย
เฮ้ยแย่ละ
ตึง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  นี่ชนะแล้วเว้ยว้าว บอกเกลด้วยกูจะตัดเฉพาะที่กูชนะลงเท่านั้นไปบุม
โอเค